ลิงนั่งกวักมืออยู่นะ
ข้างล่างนี่คงเป็น กวาง
อืม
กวางดาว
เอาตาข่ายมาล้อมต้นไม้
แอฟริกาใต้
กรงนกน้ำ
เรียบร้อยนะครับ
สวนลิงเนาะ
ต่อนะครับ
ชะนีชะนี นี่ชะนี
ก่อนนู้นจะเป็นชะนีมือขาวนะครับตัวสีขาว
ชะนี ตัวดำปึ๊กเลยนะ
นี่จะหมายรถกอล์ฟ
อยู่แต่มันนะอยู่ในโซน
อีอีอี
ตอนนี้เป็นชะนีเซียมังนะครับชะนีตัวใหญ่นะครับ
สองชั่วโมงห้าร้อย
โอ้นี่ไงชะนีเซียน
รถกอล์ฟ สองชั่วโมงห้าร้อย้
โอ
เมื่อกี้เขาลงมาเอารถกอล์ฟกันเนี่ย
ขวามือคืออีกัวน่านะครับกำลัง
ถ้าคันใหญ่แล้ว
อีกัวน่าอีกัวน่านี่
โอ้กิ้งก่ายักษ์ หางลายลาย
อืม
นั่งรถมาหลายชั่วโมงแล้วมาหลับที่ Khao Kheow
อืม
เห็นว่า
อืม
เหมือนจังหวะที่หันออกจากร้าน
กวางกวางกวาง
ไปจับแฮนด์รถอ่ะหันหลังให้แล้วจะขึ้นรถ มันมางับเอาขา
อืม
ดูกวางดูกวาง
ไม่ได้คุยกับเขาโดยตรง โทรไปก็ยุ่ง
อืม คนขับ
เกาะขวามือนะครับเป็นชะนีแก้มขาวนะครับ
นี่แก้มขาว
ผู้สีดำตัวเมียจะสีขาวนะครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไง อ่า <laughs> เออ เร็วมาก
สีฟ้านะครับที่จะแสดงรอบบ่ายสองครึ่งนะครับนี่ก็บ่ายโมงสี่ห้านะครับ ถ้าใครจะรอก็ ลงตรงป้ายหน้านะครับก็รอได้นะครับ
อืม
นี่นกเพนกวิน
ไหนเราไปกิน
ไปนั่งรถ จะรอบ ตรงหน้าเซเว่นก็เดินมานะครับ เชิญครับซ้ายมือเป็นฮิปโปนะครับ
ฮิปโปโป
ครับยังไม่ไปสอง นะครับ ได้ ครับ ตรงไปจะเป็นเต่านะครับ
ไดโนเสาร์
ยีราฟครับใหญ่มาก
ไงฮิปโป
ส่วนซ้ายมือจะเป็นเก้งครับเก้งเผือกขนสีขาวนะครับ
เก้งอ่ะเก้ง ในกรง
มันไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่เก้งเผือก
อืม
เก้ง แม่มะลิก็มาอยู่นี่แม่มะลิฮิปโปโปมาจากสวนสัตว์ดุสิต
อืม
แปดนะครับ
<laughs>
มีลูกแล้วสิบสี่ตัว ทุ่งหญ้าซาวาน่าแอฟริกานะครับ
ยีราฟยีราฟ
โน่นโน่นยีราฟอยู่เนี่ย
คอยาว
ยีราฟ
ๆ
โน่นโน่นเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า
ลงไหมจะลงเลยไหม
ฮะ จะลงเหรอ
ลงไหม
เอออ่ะอ่ะยังอ่ะลงลงก่อนก็ได้
ถ่ายรูปให้หนึ่งสองสาม
ยีราฟ
หนึ่งสองสาม โอเค อ่ะเด็กถ่ายรูปอยู่อ่ะ
มามาถ่ายรูปมา แอฟริกาด้วย ยีราฟสวนสัตว์เปิด Khao Kheow นี่ นี่นกกระจอกเทศ
ย้อนแสงไปหน่อย
มีกี่ตัวเนี่ย
โน่นอีกก็มียีราฟเนี่ย
อืม
ก้อนก้อนหนึ่งสองสาม
ไปถ่ายนู่นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไป
เดี๋ยวก็เอากระเป๋าไปด้วยนะ
อ๋อ
ให้กิจเอาไป เออ อย่าลืมกระเป๋านะ
Tiger Indo-Chinese tiger เนี่ย
ใกล้ๆเราเลยนะครับ นี่ครับแต่นี้เป็นลูกเสือโคร่งฮะลูกเสือโคร่งครับเชื่องลูกตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับตัวเมียนอนอยู่ติดกำแพงได้เลย อ่าเรานั่งไปคนละแถวก็ได้ครับ
นี่
ถูกไหม อ่าบางทีเราหันไปหันมาอ้าวทำไม หายไปคนหนึ่งที่ไหนได้นะครับเสือคาบ
โอ้
จับตะลิบอะ
พวกกันตัดจะช่วยเนี่ย
นี่ดูไหม
<laughs>
ตัวเรียกอะไร ไม่รู้หมูป่า มีหลายตัวอยู่มันเดินอยู่ เดี๋ยวมานี่ ไม่ร้อนเหรอ
Let's go. แค่แอฟริกา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยม้าลายม้าลาย
อ๋อ
เออม้าลายม้าลาย
อะไร
อ่า จวดแรดแรด เหมือนเหมือนควายเลยนะ
ฟลามิงโก เนี่ย
มาตรงนี้ใช่ไหม ที่เรายังไม่ได้มา
โอ้สัตว์
เออ
คาปิบาร่าอยู่ตรงนี้นะนี่นะคาปิบาร่า ตัวนี้ที่หนักห้าสิบกิโลนะใหญ่ที่สุดในตระกูลหนู บนโลกใบนี้นะ